ก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำข้นอร่อยๆมีขั้นตอนและวิธีการทำอย่างไรไปดูกันค่ะ วัตถุดิบหลักของเราก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ กระดูกหมู หมูสับ ผักชีไทย มะนาว เครื่องสำหรับต้มน้ำซุปก็จะมีพริกไทย เกลือ คนอ รากผักชีกระเทียมค่ะ น้ำพริกเผา นมจืด เครื่องสำหรับใส่ก๋วยเตี๋ยวก็จะมีถั่วลิสง ผักกาด พริกป่น กุ้งแห้ง และหางปลาหมึก ขั้นตอนต่อไปนะคะ หนึ่งก็จะไปทำการต้มน้ำซุปก่อนค่ะ น้ำซุปของหนึ่งจะใช้เป็นกระดูกหมูนะคะ หนึ่งก็จะใส่น้ำไปในหม้อปริมาณค่อนข้างเยอะนิดนึงค่ะ ใส่เกลือ พริกไทย รากผักชี กระเทียมลงไป คนให้ทุกอย่างเข้ากับน้ำก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่หมูที่เราหั่นชิ้นไว้ค่ะ ลงไป วันนี้หนึ่งใช้เตาถ่านนะคะ ค่อยๆเคี่ยวน้ำซุปก่อนค่ะท่านผู้ชม ปริมาณน้ำซุปที่เราจะใช้ก็ประมาณครึ่งหนึ่งค่ะ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่งก็จะไว้สำหรับทำเมนูต้มยำกระดูกหมูค่ะตอนนี้เราได้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวหนึ่งก็จะไปทำการปรุงเครื่องก๋วยเตี๋ยวต้มยำกันค่ะ ส่วนแรกนะคะ หนึ่งก็จะทำการเจียวกระเทียมสับก่อน กระเทียมสับเขาจะเอาไว้ใส่ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ แต่ว่าหนึ่งจะใช้น้ำมันของเขาด้วยค่ะ ดังนั้นเมื่อเจียวกระเทียมพอเหลืองเสร็จแล้วนะคะ หนึ่งก็จะตักเนื้อกระเทียมพักไว้ก่อนค่ะส่วนน้ำมันที่ได้จากการเจียวกระเทียมนะคะ ไม่ต้องตักออกค่ะ นำหมูสับที่เราเตรียมไว้ มาผัดกับกระเทียมส่วนที่เหลือในกระทะและน้ำมันค่ะ ผัดให้หมูสับของเราสุกก่อนเลยค่ะท่านผู้ชม เมื่อหมูสับสุกดีแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำซุปไปค่ะ หนึ่งจะใส่น้ำซุปไปสองแก้วนะคะ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันเคี่ยวสักครู่ค่ะขั้นตอนนี้นะคะ เมื่อเราเคี่ยวสุกดีแล้วค่ะ น้ำมันที่อยู่ในกระทะจะลอยตัวค่ะ หนึ่งจะตักออกไปจนเกือบหมดเลยค่ะท่านผู้ชม เมื่อตักเสร็จแล้วนะคะ ก็มาใส่วัตถุดิบอื่นๆกันต่อไป หนึ่งก็จะใส่น้ำตาลปี๊บ ผักกาด ถั่วลิสง กุ้งป่น และพริกป่นนะคะท่านผู้ชม หลังจากใส่แล้วก็คนผสมให้เข้ากัน มาปรุงรสชาติหนึ่งจะใส่น้ำปลาลงไป ตามด้วยพริกเผานะคะท่านผู้ชม ใส่พริกเผาแล้วก็เทนมจืดลงไปหนึ่งกระป๋องค่ะ เป็นนมของคาร์เนชั่นนะคะท่านผู้ชม เราก็จะได้น้ำก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่ขาวข้นน่ารับประทานค่ะ โรยกระเทียมสับที่เรานำไปเจียวจนเหลืองเมื่อสักครู่นะคะ คนให้เข้ากัน จากนั้นก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เพิ่มเติมความเปรี้ยวด้วยมะนาวไทยนะคะ หนึ่งก็จะหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็มาบีบใส่ลงไปค่ะ ได้กลิ่นหอมน่ารับประทานแล้วค่ะ คนผสมให้เข้ากันแล้วก็ชิมรสชาติดูนะคะว่า รสชาติเป็นอย่างไรนะคะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำจะต้องรสชาติจัดจ้านค่ะท่านผู้ชม เปรี้ยวหวานมันเค็มอร่อยกำลังดีนะคะ ซึ่งตอนนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ นำเส้นก๋วยเตี๋ยวของเรานะคะ ใส่ถ้วย ตามด้วยปลาหมึกลวกสุกค่ะท่านผู้ชม นำน้ำก๋วยเตี๋ยวต้มยำของเราราดลงไปนะคะ จากนั้นก็โรยด้วยผักชีไทย เราจะทำแบบนี้ค่ะ เท่ากับจำนวนคนที่ทานนะคะ เสร็จแล้วค่ะเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำข้นของหนึ่งนะคะ สูตรนี้รับรองอร่อยเข้มข้นค่ะท่านผู้ชม หากใครมีวัตถุดิบลองทำตามดูนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้บ้างนะคะ ไว้โอกาสหน้าเราพบกันใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ